งานการเมืองนี่มันไม่ได้เฉพาะเรื่องของการใช้ การใช้การตัดสินใจโดยสัญชาตญาณอย่างเดียวนะครับมันต้องมีเรื่องของระบบกลไกกฎหมายการเข้าใจถึงระบบราชการนะครับ
อืม
แล้วก็ คนที่จะไต่เต้าไปจนถึงเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบ แบบต้องใช้เวลานะไม่ง่ายอย่างผมเนี่ยก็เป็นอธิบดีตั้งแต่อายุสี่สิบสาม
ใช่ใช่ อืม
เป็นมาสิบปีสิบกว่าปีแล้วก็มาเป็นปลัดกระทรวงหกปี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นชีวิต ในการทำงานเนี่ยก็เห็นมาหมดทุกอย่างนะครับแล้วจนถึงมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ก็ทำให้เข้าใจถึงว่าเอ๊ะทำไมการเมืองกับข้าราชการประจำมันแยกกันไม่ออก
อืม
มันเหมือนกับ เส้นบางๆเส้นหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ถามว่าราชการเนี่ย เหมือนการเมืองมันก็ไม่เชิง
อืม
เพียงแต่ว่าวันนี้ การเมืองคือการคนกำหนดนโยบายใช่ไหมฮะการมองนโยบายแต่คนที่นำไปปฏิบัติคือข้าราชการ
อา
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญนะมันเป็นมันเป็นมันเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญเลย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าการเมืองที่มีนโยบายที่ที่ดีนะครับและการไปนำปฏิบัติกับ
อืม
พี่น้องประชาชนโดยผ่านกลไกของข้าราชการไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันตอบสนองถึงพื้นที่อันนี้อย่างเงี้ยมันมันทำให้
อาๆๆ
ประสิทธิภาพแต่ที่ผ่านมามันอาจจะติดขัดที่เป็นจุดที่สำคัญนะที่ให้ผมลงมา เข้าสู่สนามการเมืองเพราะเราเห็นจุดต่างๆเหล่านี้แล้วก็ พรรคโอกาสใหม่เนี่ยเป็นพรรคที่เราประกอบด้วยส่วนหนึ่งมาจากข้าราชการเกษียณ
อืม
นะครับอดีตผู้ว่าการจังหวัดอดีตอธิบดี
อืม
อีกส่วนหนึ่งมาจากนักธุรกิจ
ค่ะ
มาจากภาคเอกชนเพราะฉะนั้นเราเห็นจุดต่างๆเหล่านี้ในการเชื่อมเชื่อมโยง
อา
ในการที่จะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติแล้วก็
ๆค่ะ
เวลาคิดนโยบายเนี่ยเราก็คิดจากสิ่งที่เราเห็นปัญหาของพี่น้องประชาชน
อา ค่ะ
ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
แล้วก็เป็นร่างเป็นนโยบายมาเพื่อจะนำเสนอพี่น้องประชาชน
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเลือกเราเข้าไปเราทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือสิ่งที่ที่มันเป็นสิ่งที่ผมโดดเข้ามาเรื่องของการเมืองตรงนี้ครับครับครับ
ค่ะ อาซึ่งเดี๋ยวแน่นอนเราจะลงนโยบายแบบละเอียดเลยหนึ่งชั่วโมงรายการของเรา
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าให้ท่านเปรียบเทียบอีกนิดนึงก็ขอกลับไปที่ที่คำถามเดิมซึ่งท่านก็อธิบายส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะท่านท่านว่าระหว่างข้าราชการประจำระดับสูงจากปลัด
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เข้าสู่การเมืองเป็นรัฐมนตรีกับนักการเมืองคือบางคนคือเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิตอ่ะไม่ได้เชี่ยวชาญในกระทรวงนั้นๆเลย
ครับ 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 ครับครับ
ผลงานที่ออกมาแล้วเป็นผลประโยชน์ออกสู่ประชาชนมันต่างกันไหมคะ
ก็ผมคิดว่านี่สำคัญนะมันมันมันต้องอยู่ที่ background ด้วยเพราะว่า ผมเรียนอย่างนี้นะคุณโอ๊ค
ค่ะ
คนที่จะไต่เต้าตั้งแต่ระดับจนถึงปลัดกระทรวงเนี่ย มันต้องมี หลากหลากหลายต้องมีความรู้ความเข้าใจเพราะมันกระบวนการเข้าสู่ระบบมันมันมันค่อนข้างที่เข้มข้นใช่ไหม
อา ค่ะ
แต่คนที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เราก็ไม่ได้ดูถูกนะ
ค่ะ
ก็ ใครก็ได้สมมติมีความพร้อมนะในกอในขอเนี่ยนะ
อาๆค่ะ อืมๆอาทางการเมือง
เสียงมากเสียงน้อยเขาก็เลือกมาเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันยากคือว่าการจะทำความเข้าใจกับในแต่ละเรื่องที่เขาลงไป
อืม
รับผิดชอบเนี่ย handle เนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเข้าใจจริงๆนะฮะโอเคละ นักการเมืองผมว่าเขาดูแลพี่น้องประชาชนเข้าใจอันนั้นคือสิ่งที่คือภาระสำคัญของนักการเมืองต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในในในพื้นที่ทุกประเทศในทั่วประเทศนะแต่ว่า เนื้อหาของการทำงานในแต่ละกระทรวงเนี่ยมันก็จะต่างกันนะ คือทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามันก็ต่างกันกระทรวงศึกษากระทรวงทรัพย์เดี๋ยวผมก็อยู่กระทรวงมหาดไทยเลยนะมันจะมีความต่างกัน คือโอเคละการใช้สัญชาตญาณของเบื้องต้นอ่ะ มันใช้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อถึงการตัดสินใจหรือที่จะไปนำไปสู่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์พี่น้องประชาชนมันต้องประกอบด้วยทั้งเรื่องของการตัดสินใจที่มีองค์ความรู้
อืม
มีความเข้าใจ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องดูสิ่งที่มันจะเกิดมาได้ บวกหรือได้ลบใช่ไหมอันนี้มันต้องดูนะและขณะเดียวกันก็ต้องดู
ค่ะ
แรงกระแทกจากสังคม
อาๆอา
หลายเรื่องเพราะฉะนั้นมันมองหลายมิติ
ค่ะ
มันรวมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงท้ายน้ำอ่ะปลายน้ำมาตั้งแต่ชาวบ้านได้อะไร
อา
ระบบ กฎหมายเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเราทำไป
ค่ะ
แล้วมันก็ผลกระทบเกิดมาหมดไม่ใช่ว่าเอาแต่เสียงแต่ว่า
อือ ๆ ๆ
กฎหมายไม่ได้อย่างเงี้ยสมมตินะมันก็มันก็ไม่สำเร็จ
อา ค่ะ อือ ๆ
คือคือเราจะเห็นได้ว่านโยบายของพรรคการเมืองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะเอาเอาเอาภาพรวมนะ
ค่ะ
ให้นู่นให้นี่ทำนู่นทำนี่ทำนี่
อาๆ ๆ
ถามว่าที่ผ่านมาถ้าเอามาร้อยตั้งแต่สิบถึงยี่สิบปีนะถามว่า
อือๆ
เอามาขีดนะติ๊กติ๊กติ๊กทำสำเร็จไหม
อืม
เคยเคยเราเคย
นโยบายเยอะแยะอืม
ดูอะไรมันมีโอกาสไหมไอ้เรื่องนี้ได้ให้ตรงนั้นตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็ก็ผมว่าในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะสำเร็จไม่กี่เรื่อง
อืมๆๆ
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่มันที่ไม่สำเร็จเพราะมันติดอะไรข้อกฎหมายข้ออะไรที่เราไม่เคยศึกษาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อาใช่
ไอ้ตรงนี้มันเป็นข้อดีของคนที่ผ่านระบบราชการมาอันนี้ไม่ได้ว่าเราเราเราเก่งกว่าใครเลยแต่ว่า
อืมๆ อาเข้าใจค่ะนั่น
เข้าใจเห็นเห็นกลไกต่างๆที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่นำไปสู่ในการที่จะไปสู่ถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยมัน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 ติดขัดตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเวลานโยบายที่ออกไปเนี่ยมันต้องทำได้จริง
อืมๆ ค่ะ อืม
นะถึงกกตเขาถึงบอกว่าเฮ้ยทำได้จริงเอาเงินมาจากไหน
ค่ะ
ไม่ใช่พูดไปโอ้โหทำนู่นทำนี่คือคนก็
อาๆค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหลงเคลิ้มก็เหมือนกับว่า ให้ความหวังเขาอะ
อืม
แต่ว่า มันทำไม่ได้อะ
จะเอาเงินจากไหนข้อกฎหมายอีก
อ่ะมันทำแล้วทำไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาคือพี่น้องประชาชนเขาก็รอรอคอย
อืมใช่
ไอ้ได้ได้ไม่ได้นะ
ประชาชนก็เชื่อว่าทำได้
อ่าคือเวลาพูดปุ๊บอะทำเรื่องสมมติว่าเรื่อง แก้น้ำท่วมกรุงเทพ
ค่ะ
ผมต้องแก้น้ำท่วมกรุงเทพอย่างเงี้ยถามทำยังไง ก็คุยมาเยอะนะแต่ผมเห็นก็มาท่วมตลอด
อืม อา
เพราะว่าเพราะว่าตอนเรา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 ต้องดูบริบทพื้นที่ของประเทศก่อนใช่ไหมว่ากทมมันเป็นแอ่งกระทะนะมันติด
ค่ะ
ชายฝั่งทะเลบางส่วนแล้วก็ติดปากอ่าวใช่ไหม
ค่ะ
การแก้มันต้องแก้ตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปจนถึงต้องแก้นู่นอะแก้สมุทรสงครามสาครสามสมุทรอะ
อืม ๆ อือต่อเนื่อง
มันถึงจะได้ มันมันต้องดูอย่างนั้นนะคลองเคลิงต่างๆการความเจริญก็มากขึ้น การปิดขวางทางน้ำก็สูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลามองทั้งหมดเนี่ยมันต้องมองแบบ มองแบบ คนที่เข้าใจปัญหาจริงๆ
อา ๆ